เมลเขาส่งมาเนาะส่งมาให้เรา รับทราบนะว่าเราเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ ก็แล้วแต่ตามสภาพค่ะ ถ้าเขาจะให้เราทำเพื่อการกุศลก็ไม่เป็นไรนะคะ มี่ก็จะทำไปอย่างนั้นแหละค่ะทำไปขอสิ่งที่เราได้ก็คือได้เพื่อนนะคะเพื่อนๆได้มิตรภาพได้เพื่อน แต่ครั้งจะได้อะไรจากพี่ยูนั้นมี่ก็คงไม่หวังแล้วค่ะ ทุกวันนี้ก็ได้เพื่อนได้น้ำใจจากเพื่อนก็พอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ Life Channel นะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มี่ก็มีเรื่องมาบ่นให้ฟังค่ะเพื่อนๆ จะวันนี้จะมาขอบ่นให้เจ้าของบ้านนะคะ เจ้าของบ้านใหญ่นะคะ ขอบ่นหน่อยนะคะว่า การที่มี่เองเนี่ยนะคะทำ YouTube มาก็ประมาณเกือบจะก็ปีหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กว่าจะผ่านกฎขั้นตอนนะ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน นะ ก็ทำจน หก เดือนกว่า เจ็ด เดือนนะ กว่าจะได้ถึง หนึ่งพัน นะ พอครบ หนึ่งพัน นะคะ ก็กว่าจะได้ สี่พัน ชั่วโมง ก็มานั่งปั่นชั่วโมงกันนะคะ เพื่อนๆก็ช่วยกันนะ ถ้าลงคลิปทุกวันนะคะ ลงคลิปทุกวันกว่าจะได้ครบ หนึ่งพัน แล้วก็มานั่งไลฟ์สดแทบจะทุกวันนะคะ ช่วงนั้นแล้วก็ลำบากเพื่อนๆมานั่งเฝ้าในช่วงไลฟ์สดนะคะ กว่าจะได้ครบ หนึ่งพัน ชั่วโมง พอครบ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะคะ ก็ต้องกว่าจะผ่านกรอกในเรื่องของภาษีนะคะ กว่าจะผ่านต้องยื่นเอกสารยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอนอีกนะคะ แล้วก็ทำภาษีนะคะ กว่าจะได้ลดหย่อนภาษีอย่างถูกต้อง เพราะว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะพอเอกสารอะไรครบทุกอย่างนะคะ เขาบอกให้รอพินนะคะ มี่เองก็รอพินมานะคะ นี่ก็รวมเกือบจะสี่เดือนแล้วนะคะ ยังไม่ได้พินเลยนะคะ ก็ครั้งแรกก็ บอกว่าให้เรารอรับพินนะ ส่งข้อความมาบอกเราตั้งแต่วันที่สี่ตุลาคมนะคะ เพื่อนๆ ก็รอรอนะคะ รอจนถึงอ่าห้าธันวานะคะ มี่ก็คิดว่าเออเป็นเพราะว่าตอนแรกเรากรอกที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามี่เองก็ไป อ่านตามคลิปต่างๆนะคะ ว่าทำไมพินถึงยังไม่มาสักทีนะ หลายๆคลิปก็บอกว่าถ้าเราเป็นคนไทย account เราเป็นคนไทยนะคะ อยู่ที่ประเทศไทยต้องทำเป็นภาษาไทยนะคะ มี่ก็เลยเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษที่อยู่เดิมนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ยื่นขอพินครั้งที่สองไปเมื่อวันที่ห้าธันวานะคะ จนป่านนี้นะคะ ป่านนี้ก็ ยี่สิบสอง มกราแล้วนะคะ พินครั้งที่สองก็ยังไม่มา แล้วก็เขาก็ส่งข้อความมาบอกว่าคุณมี กำหนดไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็แล้วเขาจะยุติโฆษณาของเรานะคะ มี่ไม่รู้มี่จะทำยังไงต่อไปกับเจ้าของบ้านนี้นะคะ เพราะว่าเราก็พยายามแล้วนะคะ พยายามอย่างเต็มที่แล้วทุกวันนี้ก็ลงคลิปแทบจะทุกวันนะ ไม่ได้มาพูดอะไรหรอกนะคะ แต่ว่าบางครั้งอ่ะเจ้าของบ้านนะมันก็เข้าใจอ่ะลูกบ้านเยอะนะเขาต้องดูแลให้ทั่วถึงบางทีมี่อาจจะตกหล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามี่ก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการขอพินนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะได้พินนะคะ เพราะว่ามี่กรอกเอกสารไปที่อยู่ก็ขอไปครั้งที่สองแล้วก็ยังไม่ได้นะคะ มี่ก็เลยว่าจะขอใหม่อีกครั้งเป็นครั้งที่สามนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เขาจะอนุญาตให้เราขอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทำยังไงเราถึงจะได้พินนะคะกรอกที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษแล้วตอนแรกนะคะ
ที่สาม
ก็ยังไม่ได้นะ ก็ยังไม่ได้เขาก็มี่ก็ไปหาข้อมูลเขาก็บอกเอ้ยลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยดูนะคะ มี่ก็เปลี่ยนที่อยู่เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ขอไปครั้งที่สองก็ยังไม่ได้จนป่านนี้นะคะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะเพื่อนๆหมดปัญญากับเจ้าของบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ก็ไม่ได้อะไรคิดอะไรมากมายหรอกค่ะ ก็ถือว่าเราทำไปนะ แต่ว่าเราทำ YouTube เราก็ไม่อยากทำการกุศลใช่ไหมคะ ก็มียังไงเหรอ เราก็อยากจะได้รายได้เล็กๆน้อยๆสะสม เราก็อยากจะรู้ว่าคลิปของเรามีคุณภาพแค่ไหนนะคะ รายได้ที่ได้ในแต่ละวันก็ไม่ได้มากมายนะสิบห้าเหรียญเนี่ย ศูนย์จุดสองศูนย์ ประมาณนี้นะ ก็ไม่ถึงหนึ่งเหรียญด้วยซ้ำวันวันหนึ่งนะคะ ก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ ก็หมดปัญญาแล้วเหมือนกันนะคะ บาง บางทีเวลาของเราที่เรามานั่งทำคลิปทุกวันนะ ใครๆบอกว่าเออทำให้มันสบาย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย แต่ว่าการที่รอพินนานนี่มันก็ไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆ มี่ก็เห็นหลายๆคนได้พินแล้วนะคะ หลายๆคนที่ทำที่ผ่านกฎทีหลัง มี่นะเขาก็ได้พินกันหมดแล้วนะคะ แต่มี่นี่จะสี่เดือนแล้วยังไม่ได้ก็ไม่รู้เป็นที่อะไรเราบกพร่องตรงไหน ให้เราไปถามไปรษณีย์นะที่อยู่ของเราเราลองสั่ง Lazada นะ สั่ง Lazada ห้าวันถึงนะคะ สามวันก็ถึงแล้วถ้าส่งด่วนนะคะ ถ้าเกิด สั่งแบบไม่เร่งด่วนก็ห้าวันก็มาถึงแล้วนะคะ ที่อยู่ของมี่นะ แต่ว่าไอ้ Google AdSense อะไรเนี่ย แล้วก็อะไรนะรอพินของ Google AdSense นี่ยากเหลือเกินนะขอมาสองครั้งรอจะครบสี่เดือนแล้วก็ยังไม่ได้นะคะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาขอบ่นให้เจ้าบ้านนะ บ้านหลังใหญ่นะ อาจจะดูแลลูกบ้านไม่ทั่วถึงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมีปัญหาเหมือนกันกับมี่หรือเปล่านะคะ วันนี้ก็แบบว่ามาอัดอั้นตันใจเหลือเกินนะคะ เพราะว่าได้ได้เห็นอีเมลเขาส่งมาเนาะ ส่งมาให้เรา รับทราบนะว่าเราเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ ก็แล้วแต่ตามสภาพค่ะ ถ้าเขาจะให้เราทำเพื่อการกุศลก็ไม่เป็นไรนะคะ มี่ก็จะทำไปอย่างนั้นแหละค่ะ ทำไปขอสิ่งที่เราได้ก็คือได้เพื่อนนะคะ เพื่อนๆได้มิตรภาพได้เพื่อน แต่ครั้งจะได้อะไรจากพี่ยูนั้นมี่ก็คงไม่หวังแล้วค่ะ ทุกวันนี้ก็ได้เพื่อนได้น้ำใจจากเพื่อนก็พอแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ มี่ก็มาบ่นให้ฟังแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่มาฟังมี่บ่นวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย